นี้นะคะ เปลี่ยนโหมดกันนิดนึง พอเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ 36 สัปดาห์ที่ 37 ครูจะเห็นว่าคุณแม่หลาย ๆ คนเริ่มมีความวิตกกังวล เช่น เริ่มมีความรู้สึกว่ามีการเจ็บเตือนบ่อยมากเลยค่ะครูขา มีความรู้สึกว่า อยากจะคลอดแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เดินลำบากมาก ท้องหนักมากสารพัดสารเพเนาะ พอเข้ามาสู่ในช่วงของสัปดาห์ที่ 37 สัปดาห์ที่ 38 คุณแม่หลาย ๆ คนนะคะ เริ่มนะคะที่จะบอกว่าเริ่มเห็นว่าจะมีมูกเลือดหรือมูกขาวๆออกมาแล้ว ในภาษาอังกฤษเขาเรียกคำนี้ว่าเป็น mucus plug นะคะ ตัวปลั๊กที่เขาจะไปจุกตรงปากมดลูก คล้ายๆกับตัวจุกนะคะ ไม่ให้นะคะของเหลวออกมา และก็ไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปเช่นเดียวกัน ดังนั้น mucus plug ลักษณะก็จะคล้ายๆกับเนาะขี้มูกหนาๆนะคะ หรือให้มองภาพถึงนะคะ ไข่ขาวจะเป็นไข่ขาวที่มีความเข้มข้นคล้ายๆกับกาวนิดนึง พอตรงเนี้ยออกมาปุ๊บ ให้นึกไว้ก่อนว่านะคะ การคลอดจะเกิดขึ้นได้นะคะ 10-14 วันข้างหน้านะจ๊ะ ใดๆ เนื่องจากถ้า mucus plug นะคะ ไอตัวมูกเลือดเนี่ยเขาตัวจุกเขาหลุดออกมาแล้ว คุณแม่หลาย ๆ คนก็จะมีคำถามเข้ามาว่าควรไปหาคุณหมอไหมคะ หากนะคะว่ามีเลือดออกจากทางช่องคลอดรุนแรง คุณแม่มีการปวดรุนแรง เจ็บท้องรุนแรง มีการหายใจที่ติดขัด และรู้สึกว่าน้องไม่ดิ้น ภายในเนี่ยนะคะ ไม่ต่ำกว่า 24 ชั่วโมง ครูก็ต้องแนะนำนะคะว่าควรไปหาคุณหมอ แต่ถ้ามีแค่เป็นมูกเลือดนิดเดียว การทำงานปกติของเราไม่รู้สึกเจ็บปวดใด ๆ ครูก็ยังแนะนำนะคะว่าให้ continue your activity นะคะ ยังปฏิบัติในชีวิตกิจกรรมแต่ละวันของเราไปแบบนี้เรื่อยๆ พอเข้ามาสู่ของสัปดาห์ที่ 38 หรือสัปดาห์ที่ 39 คราวนี้ครูอยากจะบอกคุณแม่ว่านะคะ ในภาษาอังกฤษแม้ว่านะคะภาษาไทยจะมีแค่คำเดียวคือวันที่กำหนดคลอด วันที่กำหนดคลอดโดยปกติแล้วให้เขาจะนับนะคะ จากวันที่เชื่อว่าเป็นวันที่มีการปฏิสนธิไปจนถึงวันที่น้องเขาแบบว่าพร้อมจริงๆ 280 วัน นั่นก็คือเป็นวันที่มีการกำหนดคลอด แต่ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า estimated due date นั่นก็คือคาดการณ์ว่าอาจจะคลอดในวันนั้นคำว่าคาดการณ์ว่านะคะ แล้วมีสถิติพบว่าเพียงแค่ 5% ของแม่ท้องที่คลอดในวันกำหนดคลอด คุณแม่จะคลอดนะคะ โดยประมาณสัปดาห์ที่ 40 และสัปดาห์ที่ 41 ประมาณ 15% คุณแม่หลายๆคนนะคะอาจจะคลอดในสัปดาห์ที่ 39 ถึงสัปดาห์ที่ 40 อยู่ที่ประมาณ 20% และอีกประมาณ 20% ของคุณแม่จะคลอดเมื่อเลยสัปดาห์ที่ 41 เป็นต้นไป ดังนั้นจะเห็นได้ว่านะคะแต่ละคนแต่ละการตั้งครรภ์ก็จะมีวันที่แตกต่างกันไป สิ่งสำคัญที่ครูอยากจะแนะนำค่ะก่อนที่จะตัดสินใจไปให้คุณหมอนะคะกระตุ้นการคลอดแบบใช้ยาหรือนะคะเป็นการที่เรียกว่าเป็น membrane sweep ก็คือคุณหมอจะใช้นิ้วนะคะไปแหย่ตรงปากมดลูกเพื่อนะคะจริงๆแล้วตรงปากมดลูกเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆที่ไปติดกับตรงนะคะไอ้ตรงมดลูกของเรานิดนึงเขาก็มีการแหย่ตรงนั้นเพื่อให้เกิด การปฏิกิริยาว่าจะมีการคลอดเกิดขึ้นในไม่ช้าแต่นั่นเรียกว่าเป็นแบบ artificial ก็คือเป็นแบบสังเคราะห์ไม่ได้เป็นแบบที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆดังนั้นนะคะถ้ายังมีทางเลือกอยู่ครูแนะนำว่าให้กระตุ้นการเจ็บครรภ์คลอดหรือการคลอดแบบธรรมชาติหนึ่งเลยเดินค่ะเดินเยอะๆเดินเท่าที่เราทำได้ เดินเท่าที่เราทำได้นะคะนั่นก็แปลว่าถ้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเมื่อยก็พักจ้าบางคนเดินทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงวันละ45นาทีไม่เหนื่อยเลยค่ะครูสบายมากเต็มที่เลยค่ะบางคนเดินได้15นาทีก็เหนื่อยแล้วครูก็จะแนะนำแบบนี้ว่าตอนเช้าอาจจะเดินที่10นาทีตอนกลางวันหลังจากที่รับประทานอาหารใหม่ๆเดินเบาๆช้าๆเพื่อช่วยในการย่อยประมาณที่5ถึง10นาทีตอนเย็นไปจูจีกุ๊กกิ๊กกับคุณสามีกับคุณแฟนของเราหรือนะคะทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มความรักเพิ่มความสุขเพิ่มออกซิโตซินให้กับร่างกายกับคนในครอบครัวของเราอาจจะมีการขยับมากขึ้นในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า curve walking นั่นก็แปลว่าการที่คุณแม่เนี่ยเดินบนฟุตบาทโดยให้เท้าข้างหนึ่งอยู่บนฟุตบาทแล้วเท้าอีกข้างหนึ่งอยู่บนถนนจะสังเกตว่าระดับของสะโพกทั้งสองข้างจะไม่เท่ากันซึ่งช่วยในการเพิ่มของการเปิดสะโพกให้มากขึ้นก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะให้เป็นแบบ curve walking แบบนี้อย่างน้อย10นาทีให้เท้าด้านขวาอยู่ด้านบนก่อนเท้าด้านซ้ายที่พื้นอีก10นาทีเท้าด้านซ้ายอยู่ด้านบนเท้าด้านขวาอยู่ด้านล่างลักษณะแบบนี้แต่ที่สำคัญนะคะต้องระมัดระวังในการเดินด้วยนะจ๊ะโดยเฉพาะเดินใกล้ๆกับถนนเป็นอะไรที่อันตรายและเสี่ยงมากดังนั้นอาจจะเปลี่ยนไปเป็นการเดินขึ้นลงบันไดแทน นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งซึ่งช่วยในการกระตุ้นการคลอดแบบธรรมชาติค่ะ อีกหลายๆวิธีที่มีการศึกษานะคะแล้วพบว่าบางคนนะคะเชื่อว่าการรับประทานสับปะรดช่วยกระตุ้นการคลอดจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะแต่ครูจะบอกว่าการรับประทานสับปะรดเขาจะมีสารหรือเอนไซม์อย่างหนึ่งซึ่งช่วยให้ปากมดลูกเขาซอฟต์และอ่อนนุ่มขึ้นซึ่งเรียกว่าเป็น favorite มากในการที่ปากมดลูกจะค่อยๆเปิดนำไปสู่การคลอดที่ง่ายขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นการกระตุ้นการคลอดนะคะแต่การศึกษากลับพบว่าการกินอินทผลัมนะคะอินทผลัมหรือลูกเดชเนี่ยแหละนะคะไม่ต่ำกว่านะคะ 5-6 เม็ดต่อวันในช่วงนะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่ 36 เป็นต้นไปการศึกษาพบว่านะคะนอกจากที่จะช่วยกระตุ้นการคลอดแบบธรรมชาติแล้วยังช่วยให้การคลอดง่ายขึ้นและระยะเวลาในการเจ็บครรภ์คลอดที่สั้นขึ้นด้วยค่ะ รวมถึงอินทผลัมนะคะเขายังมีสารออกซิโทซินสารแห่งความรักซึ่งช่วยกระตุ้นการไหลของน้ำนมและการริเริ่มของการเลี้ยงลูกด้วยนมได้ดีด้วยนะจ๊ะโอเคมาพูดถึงของศาสตร์จีนกันบ้างค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะถ้าพอเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ 40 ย้ำว่านะคะเมื่อเข้ามาสู่ที่สัปดาห์ที่ 40 ครูจะบอกเสมอว่าวันที่นะคะพร้อมวันที่น้องพร้อมที่จะคลอดนั่นคือวันที่ดีที่สุดของเขาที่เขาจะคลอดดังนั้นนะคะครูไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของโชคงามยามดีใดๆก็แล้วแต่ค่ะ no criticize มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแม่แต่ละคนนะคะแต่กลับมาที่ประเด็นนี้พอเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ 40 สิ่งที่ครูสามารถแนะนำได้นั่นก็คือการไปนวดเท้าถ้าคุณแม่นะคะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลจีนโรงพยาบาลหัวเฉียวใดๆนะคะลองไปปรึกษาคุณหมอจีนเพื่อทำการฝังเข็มกระตุ้นการคลอดค่ะหรือถ้าเราไม่สามารถนะคะมี facilities ไม่สามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้คุณแม่สามารถกดจุดได้2จุดที่คุณจะแนะนำเมื่อเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ 39 หรือสัปดาห์ที่ 40 ย้ำนะคะสัปดาห์ที่ 39 หรือสัปดาห์ที่ 40 มีอยู่ 2 จุดจุดที่เน้นก็คือบริเวณนี้เลยระหว่างนะคะนิ้วโป้งและนิ้วชี้ของเราก็จะเป็นบริเวณเว็บแบบนี้ให้กดจุดแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะโอเคทั้งสองข้างเลยนะคะบ่อยๆแล้วจุดที่2นะคะนั่นก็คือบริเวณที่ตรงข้อเท้าของเรานะคะใกล้ๆกับตรงข้อเท้าตรงนี้เลยทั้งสองข้าง ฝึกตั้งแต่สัปดาห์ที่ 39 หรือสัปดาห์ที่ 40 นะจ๊ะ ถ้ายังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ครบเทอม ยังไม่เกินสัปดาห์ที่ 37 ครูก็ไม่แนะนำการกดจุดนะจ๊ะ อีกหนึ่งอันค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากๆ นั่นก็คือ having sex การมีอะไรกับคุณแฟน คราวนี้งงกันละสิว่า เอ้ยครูมาแนะนำอะไรให้มีเพศสัมพันธ์กับคุณสามีกับคุณแฟน เอาจริงๆแล้วนะคะ มีการศึกษาพบอีกแล้วว่า เนื่องจากว่าจะมีสารบางอย่างจากสเปิร์มนี่แหละค่ะ ตัวซีเมนต์เขาช่วยให้ปากมดลูกของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ soft ขึ้น อ่อนนุ่มขึ้น ซึ่งง่ายและนำไปสู่การคลอดที่ง่ายขึ้น ยังเป็นการลดอัตราการตัดฝีเย็บด้วย ดังนั้นนะคะ ควรจะมีอะไรกับคุณแฟน แต่แน่นอนค่ะว่า ไม่ได้แปลว่าคุณแม่ทุกคนที่มีแฟนหรือมีคุณสามีแล้วอยู่ข้างเรา อีกทั้งครูต้องเข้าใจแน่นอนสำหรับคุณแม่ที่เป็นคุณแม่ท้อง คุณแม่ท้องเดี่ยวเนาะเลี้ยงลูกจะต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง ดังนั้นช่วยตัวเองค่ะ use your finger นี่แหละค่ะ ย้ำเลยในเมืองไทยนะครูอยากจะบอกว่าคุณแม่สามารถเข้าถึงพรทับอะไรวะเนี่ย คุณแม่สามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ง่าย ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่มีคุณแฟนหรือคุณสามีช่วยนะคะ คุณแม่ช่วยตัวเองไปเลย เพราะว่าใดๆก็แล้วแต่ร่างกายเราจะมีการหลั่งสารมาสักอย่างหนึ่งซึ่งช่วยให้บริเวณปากมดลูกมีความอ่อนนุ่มมีความชุ่มชื่นมากขึ้นนำไปสู่การคลอดที่ง่ายขึ้นและลดอัตราการตัดฝีเย็บด้วย ถ้านะคะ การที่มีเซ็กส์หรือการช่วยตัวเองไม่ใช่ option ของเรา สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะแนะนำก็คือการกอดและการจูบก็สามารถเพิ่มสารออกซิโทซิน สารแห่งความรักและนำไปสู่นะคะทำไมครูถึงพูดเรื่องของออกซิโทซินบ่อยจังเลยคะครู ฮอร์โมนออกซิโทซินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการบีบรัดของมดลูก พูดถึงการบีบรัดของมดลูกนั่นก็แปลว่าครูพูดถึงการนำไปสู่การเจ็บครรภ์คลอดและการคลอดแบบธรรมชาติ ดังนั้นนะคะ เมื่อเข้ามาสู่ที่สัปดาห์ที่ 38 39 เป็นต้นไป ถ้าคุณแม่อยากจะมีการกระตุ้นการคลอดแบบธรรมชาติ ก็จูบลูบคลำเยอะๆค่ะคุณแม่ จากคนที่เรารัก จากคนที่รักเรา จากคนที่เราเชื่อใจและไว้ใจด้วยนะโว้ยอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ครูก็จะมาแนะนำนะคะ อยู่ที่น่าจะมาที่ 5 ท่าที่ช่วยนะคะ ในช่วงของการเจ็บครรภ์คลอด ท่าที่ 1 ที่เรารู้จักกันดีก็คือท่า Butterfly นั่นเอง ย้ำที่ครูบอกเสมอนะว่า ให้รู้สึกว่ากระดูกก้นกบของเรายกสูงขึ้นมา การที่กระดูกก้นกบของเรายกสูงขึ้นมานั่นก็แปลว่าการที่เราเปิดสะโพกมาแล้ว ในระดับหนึ่งสามารถช่วยให้น้องดิ่งสู่เชิงกรานได้ง่ายขึ้นนะคะ ท่าที่ 2 นั่นก็คือท่า all four นั่นเอง ในการเห็นท่าหมอบคลานแบบนี้ ดีมากสำหรับคุณแม่ที่อาจจะมีการปวดหลังให้ปวดไปนะคะ พร้อมกับการหมุนสะโพกหรือการทำ pelvic rock แบบนี้ การที่เราหมุนสะโพกและขยับสะโพกขึ้นและลงแบบนี้นะคะ และท่าที่ 3 ก็คือ การที่อยู่ในท่า half kneeling แบบนี้ก็เป็นการเปิดสะโพก เปิดสะโพกไม่พออ้อยอยากแนะนำให้คุณแม่นะคะโน้มตัวทางด้านหน้า คุณแม่อาจจะมีการหมุนสะโพกแบบนี้ ตามเข็มนาฬิกาหรือวนเข็มนาฬิกา แล้วแต่เราเลยนะคะ คุณแม่จะรู้สึกเองเลยแหละว่า ให้ฟังเสียงร่างกายของเราว่าข้างไหนคุณแม่รู้สึกสบายและผ่อนคลายมากที่สุด แล้วมาที่นะคะ ท่าที่ 4 นั่นก็คือท่า squat นั่นเอง ในการทำท่า squat คุณแม่สามารถทำในท่า full squat แบบนี้ก็ได้ ใครนะคะที่เพิ่งเริ่มฝึกโยคะ คุณแม่อาจจะทำแค่ half squat แบบนี้ก็ได้ หรือการที่เราทำ squat แล้วมีนะคะฝาผนังคอยช่วยแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ หรือบวกไปเลยท่า squat โน้มขึ้นข้างหน้า แล้วหมุนสะโพก ดัดแปลงได้เลยนะคะ เต็มที่ โอเค แล้วสุดท้าย ถ้าคุณแม่คนไหนนะคะ มี fitness ball หรือ birth ball แบบนี้นะคะ พยายามนะคะ ฝึกที่จะ bouncing ขึ้นลงแบบนี้ การที่คุณแม่ฝึกแบบนี้นะคะอ่ะพักก่อนครูขาเดี๋ยวคนอื่นงง ช่วยนะคะ น้ำหนักของมดลูกและน้ำหนักของตัวลูก เขาจะไปกดตรงนะคะไอ้ตรงปากมดลูกนำไปสู่การกระตุ้นการคลอดแบบธรรมชาติได้นะจ๊ะ โอเค วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนได้รับความรู้ไปเต็มที่ รับความรู้ไปอย่างเดียวไม่พอนะคะ สิ่งสำคัญที่อ้ออยากแนะนำให้คุณแม่ นั่นก็คือการนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ เพราะว่า ขนาดเราเนาะมีการวางแผนในวันแต่งงาน ว่าจะทำนู่นนี่นั่นอาหารการกินชุดแต่งงาน ของชำร่วยสารพัดสารเพ ในวันที่คุณแม่นะคะ จะต้องคลอดน้องครูก็อยากคุณแม่วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเช่นเดียวกัน เพราะถ้าวันแต่งงานเราอยากให้ทุกๆอย่าง smooth และราบรื่น ในวันที่เราคลอด เราก็อยากให้ทุกอย่าง smooth และราบรื่น ดังนั้นเราก็ควรวางแผนและออกกำลังกายดูแลนะคะ ร่างกายของเราแต่เนิ่นๆ เช่นเดียวกัน แต่ที่สำคัญต้องดูแลตัวเองอย่างถูกต้องด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ย้ำอีกรอบ ถ้าใครนะคะ มี YouTube นะคะ ครูอยากขออนุญาตนะคะ แล้วขอเชิญชวนนะคะให้ช่วยกด subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของครูด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ ซึ่งจะช่วยส่งและมอบต่อความรู้ให้กับคุณแม่ท้อง เมื่อมีคนกด subscribe มากเท่าไหร่ บอกเหมือนเดิมค่ะครูไม่ได้ตามแต่ จะทำให้คนนะคะสามารถเห็นช่อง YouTube ของครูมากขึ้น เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยเหลือแม่ท้องคนอื่นๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วมาเจอกันคราวหน้านะคะกับไลฟ์คราวหน้า น่าจะเป็นวันเสาร์หน้าเนาะเป็นเรื่องอะไรนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันจ้า ไปละครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย